สวัสดีครับกริยา to be back หมายถึงกลับมาที่ใดที่หนึ่ง ถ้าจะถามว่าใครบางคนจะกลับมาเมื่อไหร่ จะถามว่า When will he be back? เขาผู้ชายจะกลับมาเมื่อไหร่ หรือ When will she be back? เขาผู้หญิงจะกลับมาเมื่อไหร่ ชาวต่างชาติจะใช้คำถามนี้ ถ้าโทรหาใครและคนนั้นไม่อยู่ เช่น Could I speak to คุณชนิดา please? ขอพูดกับคุณชนิดานะครับ I'm sorry, she's not in the office. ขอโทษครับ เธอไม่อยู่ที่สำนักงาน When will she be back? เธอจะกลับมาเมื่อไหร่ ที่สำคัญคืออย่าลืมคำว่า be be ครับ คือ be back ไม่ใช่ back เฉยๆนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งครับ กรุณาพูดตามผมนะครับ When will he be back? อีกครั้งหนึ่งครับ When will he be back? แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ ถามว่า When will she be back? When will she be back? เรื่องนี้ไม่เห็นยากเลยนะครับ อย่าลืมนำไปใช้วันนี้ครับ